โลกใหม่กับโลกใบเก่าสามารถอยู่ด้วยกันได้อ้าวปรบมือให้น้องมีก่อนมาแล้ว น่ารักมากครับนี่นะครับ ตัวอย่างของความคิดสร้างสรรค์ของพี่น้องประชาชน ใครๆบอกว่าผมไปที่ไหนยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไปจับสุราก้าวหน้าก็ก้าวหน้า ไปจับเสื้อผ้าผ้าไทยผ้าไทยก็ก้าวหน้าวันนี้ลงมาสมุทรสงครามต้องขอจับประตูให้ดูหน่อยแล้ว บอกไว้ก่อนนี่ขนาดยังไม่มีงบประมาณยังไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาลเข้าทำเนียบรัฐบาลเท่าไหร่มีงบประมาณดูแลพี่น้องชาวประมงเท่าไหร่เต็มคาราเบลแน่นอน สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอรับดอกไม้แป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้โหว่าไงคะโอเครอลุงแป๊บนึงนะลูกนะขอบคุณมากครับ น้องชื่ออะไรครับ ฮะ น้องชื่ออะไรนะ น้องเปล่า ผมไม่ได้น้องเปล่าเลยแล้ว เห็นยังครับโอเค โอเคโอเค สุดท้ายนี้ครับพี่น้องประชาชน ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้การต้อนรับผมเหมือนเดิมยังไงอย่างนั้นถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนเปรี้ยงยังไงพวกท่านก็ไม่เคยทิ้งพวกเราเพราะฉะนั้นผมขอสัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นี่ว่าผมก็จะไม่มีวันทิ้งพวกท่านเช่นเดียวกันครับ